สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้พ่อว่าบ่าวกึมอีกแล้ว มื้อนี้บ่าวกึม มาพาเฮ็ดเมนูแจ่วบองนะครับ แจ่วบองปลาร้า บ่าวกึมเฮ็ดแล้วนะท่าน พี่น้อง โอ้ย รสชาติ แซ่บนะครับ หอม เราสามารถเฮ็ดเก็บไว้จะกิน ได้ดนก็ได้นะครับ บ่าวกึมมีวิธีเฮ็ดวิธีทำนะครับ เอาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ติดตามบ่าวกึมนะครับ เครื่องก็สิมีประมาณนี้ครับ ตะไคร้ ข่า โอ้ มื้อนี้ บ่าวกึมได้ข่าเหลือง ข่าก็จะเป็นข่าแก่นะครับ ข่าอ่อนมันสิโอ สูตรบ่าวกึมนะครับ หอม กระเทียมเล็กน้อยนะ ทุกอย่างนี่ต้องเอาไปคั่วให้สุกซะก่อนนะครับ ที่ซอยละเอียดนี่คือว่า เวลาคั่วนี่มันสิสุกง่ายสุกเร็วนะครับ พิเศษขึ้นมาหนึ่งก็ ใบมะกรูดนี่ครับ ใบมะกรูดจักหน่อยจะไปคั่วคือกัน คั่วให้มันหอมๆ สิ่งสำคัญปลาแดกเลย เอานี่ครับ สิ่งสำคัญคือปลาแดก โอ้อายทวนล้วนฮ้อน ลวกไว้ลวกสุกลวกเพราะอันนี้ เพราะว่าเป็นหยังจึงลวกที่ปลาแดก
มันเค็ม
มันคือสีเข้มเนี่ยจักหน่อยอยู่ ก็เลยเอาลวก เอาสับ สับปลาแดกก่อนอันแรก
สั่นเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับพระ พระกับพระนอกเหมือนเห็นบ่ข่าวเรื่องพระทำผิดวินัยครับ
เอาฟักแล้วก็สิประมาณนี้นะครับ ปลาแดก เอาเริ่มคั่วซะกันเลย ข่ากับตะไคร้ ประเภทเดียวกันนี่ดอก ข่าสิหลายเนี่ยมันสิหอม เอาคือมาเอา ใบมะกรูดลงเมื่อกี้ เอา ลงใส่กันเลย ใบมะกรูดคั่วใส่กันแห้งๆหอมๆนะครับ อายทวนๆเลยครับ หอมเข้าดังเลย ได้ที่เอาก็พักไปก่อนครับ เอา ขั้นตอน คั่วหอมกระเทียมใส่น้ำจักหน่อยนะครับ จั่งสิสุก จั่งบ่ติดกระทะ เอา คั่วไปเรื่อยๆ นะครับ เอา เคี่ยวไปเรื่อยๆ นะครับ พอน้ำบกก็สิติดกระทะจักหน่อย หอมๆ ใหม่ๆ จักหน่อย สิหอมนะครับ เอา ได้ที่แล้วเราก็พอนะครับ เอา ขั้นตอนตำมาที่ เครื่องที่เราคั่วไว้นะครับ ตำข่าตะไคร้ซะก่อน ตัวนี้มันบ่แหลก บ่าวกึ่มใส่ข่าแก่นะครับ จั่งหอมดี เอา ตำข่าแหลกแล้วนะครับ หอมกระเทียมที่เราคั่วไว้นี่ เอาลงมาที่นี่ ตำใส่กัน ตำใส่กับข่าตะไคร้นะครับ หมุนๆ เลย มันเข้ากันดีๆ เอา ตำหอมกระเทียม ความแหลกกะแล้วแต่ผู้มักนะครับ บ่าวกึ่มเอาส่ำนี่แหละ ก็ถือว่าแหลกอยู่ บ่แหลกแฮง ช่วงนี้ยำถือไง ปลาแดกที่เราสับไว้ในบ้าน เอาลงมาทีนี้ เอ้ย ปลาแดก หอมนะครับ ปลาแดกปลาสร้อย อย่างดี ปลาแดกเฮ็ดเอง สะอาด ถูกหลักอนามัยนะครับ ตำใส่กันมา เอา เข้ากันแล้วกัน
ทางหอม
น้ำมะขามเปียกนะครับ ต้มฮ้อน
เอา
เอาขึ้นตวงเลยล่ะ พอดีเลย ทำ
ชีวิตข่อย
ออกเปรี้ยวหวานนิดนึง เอา จากนั้นเราก็ปรุงเครื่องนะครับบัด ใส่ขามเปียกไปแล้ว เอาน้ำตาล มักหวานก็เอา 2 ช้อนพอ ชูรสช้อนหนึ่ง พริกนะครับพริกป่น นี่พริกป่นบ่าวกึ่มขัวเองนี่หอม ใส่เลยเดี๋ยวแต่มัก มักเผ็ดๆอยู่ แล้วแต่มักนะครับเด้อมักเผ็ดบ่เผ็ดก็ตามใส่ตามนี่แหละ ตาม แล้วก็ตำใส่กันมา สีมันก็สิเปลี่ยนแล้วเด้อบัดนี้ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ เอาบ่เผ็ดแห้ง ไผมักเผ็ดก็ เติมพริกลงได้อีกเลยครับเด้อ เอาคือมาซ้ำนี่ ครับตามที่ พี่น้องเฮา เบิ่งนะครับวิธีทำของบ่าวกึ่มนะครับ คือก็สิมาเอากินแล้วก็แต่ว่าเรากินบ่เบิดดอกเราเก็บไว้ ไว้กินมื้อรุ่นนะครับใส่ตู้เย็นไว้ ใส่นี่ไว้นะครับ ใส่กระปุกไว้ ไปกิน รสชาติดีเพราะว่าเราเฮ็ดสุกหมดทุกอย่างนะครับ สะอาดปลอดภัยนะครับ บ่าวกึ่มบ่ได้เฮ็ดขายนะครับ เฮ็ดไว้ให้กิน สูตรเจ้าของนะครับ ไว้กินกับ ทอดเนื้อทอดหยังก็โอ้เด็ดนะครับ หน้าที่เร่งด่วนเราก็สามารถ กินกับข้าวหุงข้าวเจ้าได้นะครับ นี่นะครับ เอาเก็บไว้กิน มื้อรุ่นนะครับใส่ตู้เย็นไว้บ่มีเสียนะครับเพราะว่าทุกอย่างสุกเรียบร้อย เอา ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวกึ่มนะครับสำหรับเมนูปลาแดกบอง หรือว่าแจ่วบองมื้อนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์นะครับ รสชาติดีกะ คลิปนี้กะ ไว้ส่ำนี้ซะก่อน ไปพบกับบ่าวกึ่มคลิปหน้านะครับเนาะ ขอบคุณครับครับ